เอาละครับผมสครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้ฮะเราอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยหลังจากที่ผมห่างหายจากเกมนี้ไปเป็นเวลายาวนานนะฮะก็เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตมาให้เล่นนะแต่ วันนี้เนี่ยมันประมาณไม่ใช่วันนี้ครับประมาณ2วัน3วันที่แล้วมันมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับซึ่ง patch ใหม่นี้คือมีการปรับเปลี่ยนมดคันไฟนะครับจากรูปแบบเดิมที่เป็นแบบนี้ นี่แล้วรูปแบบใหม่มันเป็นแบบนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนี่คือรูปแบบมดคันไฟแบบใหม่นะฮะแล้วก็มีการปรับกราฟิกในเกมให้ ดูดียิ่งขึ้นนี่ครับผมนี่คือมดคันไฟในรูปแบบใหม่นะครับซึ่งผมว่ามัน ผมว่าแบบเดิมมาสวยกว่านะผมว่าแบบนี้มันดูจืดๆยังไงไม่รู้ว่าแบบเดิมมันยังดูแบบเป็นมีมิติมากกว่านะแต่แบบนี้ผมว่าผมไม่ค่อยชอบอันนี้ส่วนตัวนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเกมมดนะ แบบเดิมมันเท่กว่าก็จริงแต่ว่าเราก็เห็นแต่แบบเดิมๆจนเบื่อแล้วนึกออกไหม แต่ว่าตัวนี้คือมันเป็นแบบใหม่ถึงมันจะไม่สวยแต่มันก็เป็นแบบใหม่มันทำให้เราแปลกตาขึ้นนะทำให้เราสนใจ ในเกมที่เราเล่นมานานๆแล้วเราเบื่อทำให้เราแบบรู้สึกว่าเกมมันมีอะไรใหม่แค่นั้นแหละแต่ถามว่าสวยไหมอันเดิมผมชอบอันเดิมมากกว่านะ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมในเกมนี้นะครับมีการอัปเดตแมลงตัวใหม่มาแล้วนะฮะนั่นก็คือ ตะขาบนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้นอกจากจะมารีวิว patch ใหม่นะว่าไอ้ตัวนี้มันถูกปรับเปลี่ยนมานะแล้วผมก็จะมาตามหาตะขาบนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเจอตะขาบหรือเปล่านะครับผม ในคลิปนี้นะถ้าไม่เจอก็ต้องเอาเป็นคลิปหน้าแหละนะเพราะว่าผมจะอัดตอนนี้เนี่ยจากเที่ยงคืนเนี่ยถึงประมาณตีสี่ตีห้าจนกว่าจะเจอตะขาบถ้าไม่เจอตีห้าผมก็จะไปนอนแล้วผมก็ไม่อัดต่อแล้วนะฮะก็คือน่าจะต้องปิดคลิปแบบไม่ได้ตะขาบเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะได้ตะขาบหรือเปล่าซึ่งข้อมูลที่ผมได้มานะครับผมการที่เราจะได้ตะขาบเนี่ยเราต้องทำการ summon นะครับ summon แมลงในตอนกลางคืนหรือช่วงเย็นนะครับเย็นจะค่ำนะฮะแล้วก็ตอนกลางคืนนั่นคือข้อมูลที่ผมได้มานะครับแล้วแมลงสาบตัวไม่ใช่แมลงสาบตะขาบตะขาบตัวนี้เนี่ยเป็นแมลงที่แบบโคตร rare เลยนะโคตรจะหายากเลยคือมีน้องๆในกลุ่มบางคนเขาก็ได้แล้วนะฮะแต่ผมก็ยังไม่ได้นะครับผมเขาบอกว่ามันหายากมากๆเลยนะเขาหมดฟีโรโมนไป300อันซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่400มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องใช้สีฟ้าด้วยนะเพราะว่าเป็นระดับสูงสุดเลยเราต้องใช้สีนี้แหละถ้าเราใช้สีอื่นไม่น่าจะได้หรอกผมว่านะเดี๋ยวเรารอตอน ตกเย็นกับค่ำๆเดี๋ยวเราจะ summon แบบรัวๆเลยนะจนกว่าจะเจอตะขาบนะครับเดี๋ยวไปดูกันไป คุณผู้ชมระหว่างที่สู้อยู่นะครับผมก็สังเกตเห็น อะไรบางอย่างที่ถูกอัปเดตมาคือเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับผมเรื่องของกราฟิกคือมันดูแบบดูมีอะไรมากขึ้นนะครับในตอนต่อสู้เอฟเฟกต์การต่อสู้นะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะนี่ดูนะเวลาด้วงมันโดนตีเนี่ยมันจะมี สะเก็ดเหมือนแบบโดนกระแทกอ่ะเหมือนโดนความเสียหายอ่ะแต่อันเดิมมันไม่มีไง อ๋อเหมือนเขาปรับตรงนี้ด้วยนะโอเค นะ ตอนนี้ผมก็ทำการ PVP ไปด้วยแล้วก็รอเวลาค่ำนะครับผมพอค่ำปุ๊บเนี่ยผมก็ summon ไปเรื่อยตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอแตนเลยเอ้ยไม่เจอตะขาบผมพูดว่าแมลงขาบป่ะตอนแรกนะ <laughs> โอเคเดี๋ยว PVP อีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูเอฟเฟกต์ที่มันถูกอัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะครับซึ่งทำให้เกมมดเนี่ย น่าเล่นยิ่งขึ้นนะ เอฟเฟกต์ในเกมเนี่ยกราฟิกในเกมเนี่ยดูดี ขึ้นกว่าเดิมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่สร้างมดแล้วไป PVP เดี๋ยวผมจะซูมภาพให้ดูนะครับไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตานี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์นะฮะที่เหมือนจะโดนอัปเดตมาใน เวอร์ชันนี้นะฮะคือมันจะมีเอฟเฟกต์มากขึ้นนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะมันต้องสังเกตดีๆถึงจะเห็นนะเหมือนให้มันสมจริงยิ่งขึ้นนะเหมือนให้มันดูแบบดูสู้กันยิ่งขึ้นนะ สะใจยิ่งขึ้นประมาณนั้นแหละผมก็อธิบายไม่ถูกนะตอนแรกเวลาแมลงมาสู้กันมันก็จะแบบแค่กัดกัดกันนิดหน่อยใช่ไหมแต่อันนี้มันจะมีเอฟเฟกต์เหมือน ปึกปักปึกปักยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวดูดิมีไหม นี่ครับนี่ดูเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดูตรงนี้นี่เห็นไหมเหมือนมันจะมีเลือดกระเด็นออกมานี่เห็นไหม หรือมัน เอ้ยไม่มีแต่ก่อนไม่มีผมสังเกตอยู่แต่ก่อนมีแต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนี้แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบมันมียิ่งขึ้นอ่ะ นี่โอ้ยเข้ามาสู้สิวะ แล้วก็เหมือนเอฟเฟกต์แมลงเนี่ยจะดูดียิ่งขึ้นนะครับผมนะตอนแรกผมก็คิดว่ามันอัปเดตเอฟเฟกต์อะไรนิดๆหน่อยๆไม่ได้สังเกตแต่พอมาสังเกตดีๆ มันดูดียิ่งขึ้นนะแมลงที่ถูกแมลงทุกตัวสีสันมันดูดียิ่งขึ้นผมว่าผมแพ้นี่ผมออกไปเลยดีกว่า นะเห็นไหมสีสันดูดีนะดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปล่าตะขาบกันต่อครับไป คุณผู้ชมครับระหว่างที่ผมกำลังตามหา อะไรวะแมงป่องเอ้ยตะขาบแล้วคุณผู้ชมมาดูว่าผมเจอนี่ ไทยก็มีสีทองครับโอ้โห โอ้โหบทจะมา เฮ้ยตอนนี้ผมเจอไทเกอร์บีสีทองผมจะเก็บดีไหม เก็บดีกว่า ต้องเก็บแล้วล่ะจังหวะนี้ คืออะไรวะเนี่ยตามหา ตะขาบได้ไทเกอร์บีสีทองงงมากเลยครับคุณผู้ชมอะไรวะ บทมันจะได้มันก็ได้นะคือผมใช้ฟีโรโมน3อันนะเนี่ยใช้นี่3อันก็ได้ เดี๋ยวเราไปตามหาตะขาบกันต่อครับจนกว่าจะถึงตีสี่ตีห้าแหละนะจนกว่าผมจะง่วงแล้วถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมาตามหากันใหม่นะโอเคเดี๋ยวผมไปตามหาต่อครับวันนี้ไปลุย คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ล่าแมลงขาบของเราเนี่ย มา จนถึง ตี 5แล้วนะฮะ วันนี้ยังไม่ได้ตัดคลิปเลยฮะ <coughs> กว่าจะได้นอนก็คงจะต้อง6 โมงเช้ากันพอดีแหละ ผมว่าวันนี้เราไม่น่าจะเจอแล้วล่ะไอ้ตะขาบเนี่ยครับเดี๋ยวเอาไว้วันหลังผมจะมาล่าต่อให้คุณผู้ชมดูนะผมสัญญาว่าผมจะ หามันมาให้ได้เดี๋ยวเราจะมาดูกัน <coughs> ในวันหลังแล้วกันผมจะพยายาม ล่ามันจนกว่าผมจะเจอนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย